เมืม่อนี้เอ็นเ้ามาติดตามผลงานสวมแดงนะคะที่ใส่กับมังนาวนะคะฉีดพ่นนะคะเวลามันออกดอกจะมาสัมผัสคุณน้ำชายเนาะคะ่ะคุณน้ำชัยอยู่บ้านใดเน,ะะน,นะาะค่ะเพื่อซีการเพื่อซีการรับบริการครับผมอันส,นส,นม,นสมแดงนี่วิธีใส่นี่ใส่าจางไหนคะ่ะใส่กับมังนาวคะ่ะ ผมแดงนี่ผมจะใส่ฝาทางในนี่ครับฝาในนี่ฝาหนึ่งตัวหนามที่โผลรดครับผมเปียภายหลังครับตอวฝานี่เด้อยินหักไม้เขาทุกชนิดครับจะเป็นหน้าเข่าเป็นบักไม้สิ่งพ่นเด้เลยครับผมอ๋อใส่ใส่กรับมากหน้านี่ใส่ตอนไหนเนาะค่ะอันคือว่าตอนมันออกดอกหรือตอนไหนที่เขาสีดพ่นที่หมากลุกๆนี่ค่ะครับผมจะใส่ตั้งแต่เริ่มดอกเริ่มจับนะครับเตียพ่นเลยครับผมบึ่งบักหน้าแต่ละพ่วงแต่ละนี่ครับผมเป็นจจกคทอริลูขนาดไขไขเบอร์ศูนย์น่ะ นี่ก็คลเบิดสูตรนี่ครับบากหนาวครับผมบากหนาวหน่อยบักหน่าวแป้นนคะค่ะค่ะอู้หสวรรค์แห่งตุ่นมะนาพวพ่วงหนึ่งเป็นซิปหน่วยนะคะพี่น้องเ<ม>บิ้งค่ะผลงานโสมแดงของห้านะค่ะนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งพ่วงหนึ่งหนะชิปหน่วยะคะ่ะบางบางพ่วงชิปสองหน่วยกับมีนะค่ะนอปุ่นใบเขียว,วยค่ะต้นงามันจะแตกออกดีเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะคือผลงานโสมแดงห้าชีวภาพชีวภาพลอยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ะ ข่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งมรือมิตน่วยง่ญ่ๆน่วย,อย,อยทอไข่หา่านนี่ค่ะจะอ่อนแห้งสวนหมักหน้าคุณน้ำชัยค่ะค่ะผลงานของสมแดงเท่าเนาะค่ะ,นะ,คะ,นะเนาะเวลามันออกดอกค่ะออกดอกเท่ากับสีพ่นเลยมาจะกจับดกดีค่ะ จะเปรียบเทียบให้เบิ้งเ้อค่ะเด้อไข่ขาหนวยไข่กับหนวยหมักเน,น,น่าเนาะค่ะเนาะเป็นไข่เบอือศูนย์ครับผมนี่ค่ะไข่ไข่เบอรอศูนย์กับหนวยหมักเนา่าเบื้องท่วงนี่มีสิบกับหนวยเนาะคะ่ะเนาะพี่น้องมีราคาสมแดงสนใจติตต่ตอติตต่อได้ใส่ค่ะคุณน,น้ำใสเบอร์โทัหกสามชุดสามห้าเจ็ดหกห้าหกครับค่ะติตต่อสอบถามได้เด้อค่ะเด้อชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นค่ะสมแดงค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะคะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับ